พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า นกน้อยในฟินแลนด์เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้มาช่วยกินข้าวจ้าตำบักหุ่งกับอ่อนตำหมัก Lanttu เป็นตำบักหุ่งเนี่ยไต่แทนบักหุ่งแล้วจ้า จ้ามีวิธีตำด้วยจ้า ตำแซ่บๆจ้ามีหยังใส่แน่เนาะจ้าเนาะจ้าวัตถุดิบเฮาก็มี อันนี้เป็นหมัก Lanttu เนาะจ้านี่บักพริกแห้งบักพริกดิบ กระเทียมนี่กระเทียมบักนาว บักขี้เคี้ยนี่กอกนี่ บักกอกซื้อมาตลาดไทยเนาะจ้ะ จ้ะกับวัตถุดิบเฮาก็มี น้ำปลาร้าต้มเองเนาะ กับผงเป็นตะงึดจ้ะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายตำกันเลยจ้า จ้ะใส่พริกใส่กระเทียมลงไปเนาะจ้ะเนาะใส่พริกใส่กระเทียมลงไป จ้ะใส่เส้นน้อยหนึ่งจ้ะใส่เส้นน้อยหนึ่งโอ้ยเฮ็ดเหี้ย ใส่เส้นน้อยหนึ่งเนาะจ้ะตำจ้ะ จ้ะตำมักแหลกตำแหลกมักบ่แหลกตำบ่แหลกเนาะจ้ะ จ้ะสิใส่ บักกอกนี่ก้อนเลยจ้ะให้มักแหล่ๆเนาะบักกอกจ้ะใส่บักกอก ใส่หมดหน่วยเลย บักขี้เคี้ยจ้ะใส่ลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายไปเคี่ยก็ได้เนาะนัวจ้ะ จ้ะบักนาว ใส่สองยีมเนาะมื้อนี้อยากกินส้มๆเนาะ ส้มหลายก็บ่แซ่บดอกว่าจ้ะ บักพริกโอ้ยเนาะ จ้ะ ปลาร้าของเราจ้ะปลาร้าของเรา คือมืดแถบุพี่น้องจ้ะ ใส่ไปสองจองสามจองเอาแต่ผู้มักเข้มมักจางเนาะจ้ะ จ้ะผงชูรสก็ใส่ไปตามสอบเนาะจ้ะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ มื้อนี้สิบ่ใส่น้ำตาลเนาะยั่วซะเกินเนาะจ้ะค่อยใส่เส้นเนาะ เส้นคือสิหลายปวดป่ะฮึ มัก Lanttu อยู่นี่จ้ะ อุ้ยตำหลายหลายก็บ่แซ่บที่เนาะ เอาตำจ้ำนี่ล่ะ ตำพอเคียงเฮาเนาะ กินได้พี่น้องมันจะแซ่บปะ ยั่วเลย พี่น้องจ๋า เอาซีมพี่น้องซีมเอาซีมหมูเจ้า แซ่บ เป๊ะ กินกับหยังวะติ ต้มหัวปลาจ้ะต้มหัวปลา ต้มหัวปลา เฮ็ดจังไดยังสิเห็น <laughs> โอ้ยตายตาย อังกันละบัดนี้ <laughs> โอ้ยเห็นทีละเครื่องเก่าแล้วนะจ้ะเอ้าเขาอยู่ใส่พี่น้อง เอาไป เอาเข่ากันจ้ะ จ้ะก็มีข้าวเหนียวนะจ้ะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเนาะ จ้ะเดี๋ยวเด้อ จักหน่อยกัน <laughs> ตรวจหากันเนาะพี่น้องเนาะตรวจหากัน ตัวแบบเราเล่าบ้านเฮาเลย มากินข้าวนำกันจ้า มาเด้อ อุ้ยส่วนอันนี้ เอา ไปหมองไหม อยากข้าวเหนียวเฮาเนาะจ้าเนาะ สัวสิได้กินพี่น้องเอ้ย เอาตอดมาตอดมาตอดมา ปลานี่คือเนื้อปลาบูนี่แหละจ้าเขาเอิ้นปลา Kuha จ้า กินตามมีตามเกิดพี่น้องเอ้ยนกน้อยก็ได้ บ่มีผักอาทิตย์หน้าเพิ่นว่าสิมาส่งเพิ่นสิได้มาบ่ฮักโคโรนา แซ่บ บ่เห็นข้าวเหนียว บ่เห็นข้าวเหนียวฮะ ผักบ้านหวาน ผักอันนี้คือผักสลัด คือผักสลัดคือผักกาดห่อปนกันจ้ะมันคือ แซ่บ <laughs> ตำแบบลาวๆอยากกินลาวๆแบบบ้านเฮาคือฮอดบ้านจ้ะ น้ำใหม่ จ้ะ น้ำใหม่แซ่บ น้ำใหม่มือซื้อมามื้อนั้นแหละจ้ะ เอาหลายๆกระป๋อง บางอย่างมันบ่แซ่บ สุดยอด แก้มปลาจ้ะแก้มปลา เนื้อคือปลาบูเลยจ้ะปลาตัวนี้แซ่บจ้ะ เอา แซ่บ <laughs> เด้อจ้ะ คำนี้จ้ะ มื้อนี้บ่ตำเผ็ดคักปานใดจ้ะ แต่ว่าผู้ลางคนก็สิเผ็ดนะจ้ะ แต่ว่านกเป็นคนกินเผ็ดเนาะ หวานมะกอกเจ้ยๆ ข้าวก็ฮ้อน น้ำกินก็ฮ้อน หนัก มีแฮง ว่าสิหาผักกะแยงมาใส่ ผ่านซอก <laughs> มันหลายๆ ตู้เย็น ครับ โอ้ ได้เรื่องแล้ว ได้เรื่องแล้ว <laughs> ได้เรื่องแล้ว ต้องลงพริกเข้าปาก หน่อไม้แซ่บ ส้มบักกอก ส้มบักกอกหวานจ่วยๆ พี่น้องจ๋า มาเด้อจ้ะ ตำแซ่บๆกัน แซ่บได้ใจ เบาเผ็ดกับเผ็ดอยู่จ้ะเอาพริกแห้งมันเผ็ดจ้ะ โอ้โห ต้มใส่อัน สลัดดีไหมจ้ะ คือจังสายบัวบ้านเฮาค่ะเราต้มเปรี้ยวๆนะจ๊ะคือสายบัวเลย โอ้โห มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำนกน้อยเด้อจ้ะแซ่บแซ่บหวานมากกว่าจ้วยจ้วย น้ำไม่แซ่บอยู่จ้ะ เขาต้องอันกระสมดิ เขาต้องอันกระสม คำใหญ่ๆจ้ะคุยคำใหญ่ๆ หอมมะกอก ต้มแต่หัวไอ้ลีปลากอะไรติ <laughs> คือเขาเอาเนื้อไปเฮ็ดเนื้ออื่นจ้ะ เอาสิทิ่ม ฝรั่งถิ่มมันแล้วเฮาว่าถิ่มแล้วจ้ะ เพิ่นว่าให้ถิ่ม เบิ่งถิ่มจังไดเนาะ แบบ ไง สิถิ่มได้ไง เนื้อหลายกะด้อ สุดยอดพี่น้องจ๋า แบบ ตรงนี้จ้ะ เนื้อหลายๆ ใช่ละ กำลังมีตาถิ่ม บ่กิน กินบ่ได้ กินบ่ได้ เพิ่นว่า หนังปลาคือกัน โอ้โอ้ คนไหนเจ้าฮ้อน นี่จ้ะ คันสิจิ้มกะ เห็นบ่ เสียดายของเว้ย ไหม เนื้อคำอย่างเงี้ย ฮ้อนฮ้อน มันก็ปรุงแบบฮ้อนๆ เลยนะจ๊ะ กิโลละ 24 25 ยูโรจ้า ปลา Kuha แพง เนื้อมันเนี่ยคือเนื้อปลาบู่นี่จ้า คล้ายๆ เนื้อปลาบู่เลยจ้า เป็นเนื้อแบบขาวๆ เนาะจ้ะ มันแพง บ่ค่อยซื้อกินดอกจ้า ส่วนมากซื้อแต่ปลาแซลมอน ยังบ่แพง มีแฮงท้องยาว ซดน้ำจ้ะ ครับ โอ้ เผ็ดพี่น้องจ้ะ เอ้า เคาะระฆังดังแม่ง เห็นบ่จ้ะ มันก็มีแต่เนื้อเนาะ คันสิกินก็ได้ เป็นคนมักเล็มพี่น้อง มักเล็มหัวเล็มหยังสิแหม แต่ว่าก็บ่มักเล็มหัวปลาหลดติจ้า <laughs> แต่ว่าก็บ่มักเล็มหัวปลาหลดจ้ะ มักกินตาปลา มักเล็มหัวจ้ะ นี่จ้ะ มักกินตาปลา เห็นไหม ตาปลา หัวมันจ้ะ อาหารอีสานเต็มที่เลยมื้อนี้จ้ะ เลิศ อิ่มแล้วจ้ะ อิ่มแล้วพี่น้องจ้ะ กินในซ้ำอิ่มเนาะ ก็สิแม่นอาจจะมีรอบดึก <laughs> จ้ะ แซ่บจ้ะ แซ่บคักแซ่บแน่ อุ้ย เออ จั่งสิบ่ถิ่มนี่จ้ะ บ่ถิ่ม ถิ่มบ่ได้จ้ะ ต้องเอาไว้เพื่อมีรอบดึกจ้ะ คันบ่มีรอบดึกก็ค่อยถิ่มเนาะจ้ะ จ้ะ <laughs> แซ่บจ้ะ เล็งเอา เล็งเอาจ้ะ เบิ่งแน่จ้ะ กินข้าวมาหลายเติบจ้ะ แซ่บจ้ะแซ่บแซ่บแซ่บ เผ็ดจ้ะไปเอานมกันเด้อ เผ็ดๆจังซี่ก็ต้องกินนม <laughs> มิตา มิตาละกาโสปุ้มปุ้ย เอ้ย ย่านกล้องแหงมาจ่อเบิ่งเนี่ย จ่อเฮา กินนมจ้ะ กินนม นมแก้เผ็ด นมแก้เผ็ดจ้ะ <laughs> อิ่มแล้วจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะ <laughs> คนเฮากินได้ซ้ำอิ่มแล้วเนาะจ้ะแซ่บอีหลีแซ่บคักแซ่บแน่จ้ะโดนๆจังได้กินตำใส่บักกอกเนาะจ้ะบักกอกนี่ก็บ่แม่นว่าคิดอยากก็สิได้กินโลดเดะจ้ะไปซื้อร้านไทยคันบ่พ้อก็บ่ได้เดะจ้ะก็แล้วแต่เนาะจ้ะต้มปลาก็แซ่บจ้ะต้มปลาก็ต้มแบบบ้านๆจ้ะต้มแบบต้มส้มบ้านเฮาล่ะจ้ะต้มส้มแบบบ้านๆพื้นบ้านอีสานเลยนะจ้ะแล้วก็เนื้อปลาตัวนี้ก็คล้ายๆเนื้อปลาบู่เนาะจ้ะแซ่บๆจ้ะแซ่บเนื้อเป็นขาวๆปุๆเนาะจ้ะก็แซ่บจ้ะ จ้ะนกน้อยก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะคิดฮอดพี่ฮอดน้องคือเก่าจ้ะมาชวนกินข้าวจ้ะมื้อนี้กินข้าวกับอาหารอีสานพื้นบ้านแบบ พื้นบ้านคักๆจ้ะคือพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะแซ่บ แซ่บแบบอีสานเลยจ้ะ จ้ะรสชาติแบบ มื้อนี้ตำบักหุ่งก็บ่ใส่น้ำตาลจ้ะเฮ็ดแบบ จ้ะเฮ็ดแบบอันอีสานบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ จ้ะคิดฮอดพี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าจ้ะก็บ่มีหยังหลายจ้ะชวนกินข้าวจ้ะจ้ะฮักแพงกันเด้อพี่น้องจ้ะนกน้อยก็คิดฮอดพี่ฮอดน้องสู่ผู้สู่คนล่ะมีโอกาสสิได้พ้อได้เจอกันอยู่ดอกจ้ะหาไปเมืองไทยก็แวะมาเยี่ยมเยียนทักทายกันเด้อจ้ะ จ้ะสุดท้ายนี้นกน้อยก็ขอให้พี่ให้น้องสุขสมหวังสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะคิดอันใดก็ขอให้ได้ดัง สมปรารถนาเนาะจ้ะจ้ะคิดฮอดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะนกน้อยในฟินแลนด์ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อสวัสดีจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย